นี่คือจุดเริ่มต้นการต่อสู้ระหว่างนักบวบและผ้าขี้ริ้วในเกม Plant vs Zombies
อันนี้คืออะไรถั่วลันเตาเหรอทำไมมันเหมือนนักบวบ ห้อยแล้วเจอกองทัพนักบวบยิงมันยิงไอ้ซอมบี้ให้มันลงไปซะนี่คือกำลังรบของเราถั่วลันเตา Final Wave สงครามนี้ต้องเป็นฝ่ายชนะของเราได้อะไรมาน้องดอกทองน้องดอกทองเขาจะให้อะไรเรา อ๋อให้หิ่งห้อยมาผมขอให้ชื่อเขาว่าน้องดอกทองนั่นเองน้องน่ารัก
My little pony, my little pony.
เจอพลังน็อกบวกเข้าไปบีพาคิเลื้อยเฮ้ยได้อะไรมาความสามารถอะไรอ่ะ ผมไม่รู้ผมโง่อังกฤษเฮ้ยมีซอมบี้กล้วยไม้เนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินว่าเชอรี่ไปทำอะไรได้
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
Surprise, motherfucker.
อ๋อระเบิดตอนนี้เรากำลังเก็บเหรียญเพื่อสร้างระเบิดอันปรมาณูน เอาไปแดกสร้างระเบิดจะมานูนอะไรจนเป็นตัวโดนนั่นเองเกิดมาทำไมเนี่ย บอลทองคำของโอคารุคือน้องจะโดนแดกอย่างเดียวนะ ทำไมทำอย่างน้องอย่างนี้ หัวหายแล้วเนี่ยเราขอเลสเปกน้อง เจอเชอรี่กูระเบิดปัน
สวัสดีครับสุดหล่อ
ไปเลย ให้กินนี่คืออาหารของเจ้า จากเปล่าโตล่ออ่ะเดี๋ยวกูวางให้มึงกินกินให้เลยอร่อยไปเลยแล้วกูก็จะระเบิดมึงเอง ฮ่าไม่ตายน้องยังมึงตายน้องคือใจนิดนึงคือใจก่อนไม่พวก
ขุดฝั่งน้องเหรอ
โอเค มึงใครอ่ะมาเลยฉันได้ว่า Crazy Dave ไม่เลือกมึงมึงไปไหนก็ไปมาลบน้องได้อ๋ออันนี้คืออะไร โบลิ่งสีแดงคืออะไรอ่ะสีแดงคืออะไรเอาไปแดกซะไอ้เวน
ตุน control
โอเคอยากลองของเล่นใหม่ได้ไหมของเล่นใหม่หน่อยเอาไปวางนี่เลยคืออะไรไม่รู้ รอดูเลยอะไรอ่ะ เอา ตุนมาพงมาแล้ว
ตุนให้โชว์ตัวบนจากตาบนเลย
เฮ้ยพี่เข้ามาเร็วเฮ้ยมันโดนข้ามได้มึงเจอตุ่นกูนายเจ๋งแค่ไหน ตุ่นของแท้จริง
เป็นอะไรอ่ะนักบวบสีฟ้า
นักบวบที่เวอร์ชันอัปเกรดแล้วตุ่นจะโทรของ นี่คือระเบิดสั่งตาย
ไอ้หนุ่มเข้ามานี่
เอาตุ่นจะขึ้นมาทันไหม
สวัสดีครับสุดหล่อ
โฟนเฮ้ย ระเบิดเฮ้ยไอตัวนี้อันตราย เปิดคิดว่าจะโดดข้ามผ่านเหรอมีตุ่นอยู่ทั้งทีไอ้น้องแกไม่ทางรอดหรอกไอ้น้อง
Surprise, motherfucker.
ตายซะตัวฟ้ามาแล้วโทรหน่อยดิ ยามิโร
There's a starman waiting in the sky.
เฮ้ยตรงกลาง ตุนจะแดกมึง แล้วมึงเป็นระเบิดไปเฮ้ยอะไรอ่ะหม้อข้าวหม้อแกงลิง โอเคมึงฆ่าน้องถั่วได้มึงก็เจอน้องตุ่น ไปเลยระเบิดปลาปะนูน หม้อข้าวหม้อแกงลิงฉันเลิกนาย มาแล้วมันมาแล้วกูจะได้กินแดกแล้ว
แดกแม่งไอ้เหี้ย
อร่อยเลยข้านำทัพเองพ่นไปทัวร์ไอ้กองทัพน้ำบวบเฮ้ยมึงแดกนานจังเฮ้ยเจอระเบิดปิดท้าย บวบเวอร์ชัน2อันนี้จะไม่ซื้ออะไรเพราะว่าจะเอาบวบเวอร์ชันอัปเกรด มาเลยบวบเวอร์ชันอัปเกรด
ไม่ตาย
อ๋ออีก2ลูกแกก็ไม่ดีเวอร์ขนาดนั้นหรอกแต่แพงมากเลยนะอย่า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 บนมันมาแล้วหัวกล้วยหัวกล้วยหัวกล้วยโดดมาเลย มันก็ตายด้วยตุ่นระเบิดนั่นเองมันไม่มีประโยชน์หรอกทุกคนจับตาดูตรงกลางให้ดี
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
จะโดนระเบิดตาย จะแดกมึงเองมางับโอ้ยมันมาเป็นฝูงเลยมันมาเป็นฝูง
แดกแม่ง แดกแม่ง
ไม่นะไม่ no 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 no
ได้เวลาออกล่า
ตุนเร็วตุนตุนไม่ no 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 แดกเข้ามาแดกเข้ามาก่อนแดกเข้ามาก่อนเฮ้ยอย่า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  หาเงินหาเงินก่อนหาเงินก่อน น้องตุนพร้อมแล้ว มาดิมึงเจอนักบวกกู อันแดกมึงแม่งเลยโอ้พี่เขามาเป็นฝูงเลยอะ
หมดเวลา
ระเบิด เด็กมันดิ
แดกแม่ง
เอ้ย มึงโดดมาคิดว่ามึงจะพ้นเหรอมึงเจอตุ่นกูระเบิดไม่ต้องสะเอะเข้ามาอีกทีจะบอกกับแพงไททันไอ้น้อง
แดกแม่ง
แดกเข้าไประเบิดเชอรี่
ไอ้คุยกับลากมะม่วง
จะถั่วเข้าไป
Yeah, boy.
อะไรอะซองจดหมาย โอเคโอ้โหมาเป็นฝูงเลยมาอีกแล้วของเล่นแบบนี้สนุกเลย ยิงสิเอ้างานเข้าแล้ว แดกก่อนเชอรี่เก็บไว้เลย ปิ้ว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 
หมดเวลาสนุก
เบิร์ด ตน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 
เวลาสนุก
ตายแล้วสบายสบายเจอพลังถั่วลันเตา ถั่วลันเตาถั่วลันเตาถั่วลันเตารู้จักพลังถั่วลันเตาป่ะ เดี๋ยวไป เจอ ป๊อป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  เด็ก
Final round.
และเชอรี่เดเบิร์ดไปเลยอุ้ยได้อะไรมา น้องเฟรุนเฟรุนชัดๆเลยถ้าคุณอยากให้ผมทำต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักบวบด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในวันที่ชาติต้องการครับผมบ๊ายบาย
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกปั๊บมาเดินปุ๊บปั๊บทำบุญตั้งแต่ใดหนอนได้ลงหอกับแม่ก๋วยจั๊บ